ช่วง FollowRes สนับสนุนโดย บี เอ็ม Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด ห้า สอง Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้ง งานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก
คอนนิจิวะ สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆของคุณผู้ชม ทักทายกันเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้แน่นอนค่ะ วันนี้พามาพบกับร้านอาหารสไตล์แดนอาทิตย์อุทัย และก็ตั้งอยู่บนถนนเยาวราชในจังหวัด Phuket นี่เองค่ะ ที่ร้านอาหารแห่งนี้ชื่อGinZaค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่เก๋ๆดูสบายๆนะคะ แต่ว่าเมนูจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ และคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งอยู่ใกล้ๆกับเจ้าของร้านหนุ่มสุดหล่อมาดเข้มมากๆค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะคะ โดยให้เจ้าของร้านเป็นคนบอกรายละเอียดของร้านเลยดีกว่า รบกวนช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
いらっしゃいませสวัสดีครับ เอ่อผมยุทธฮะเจ้าของร้านGinZaนะครับอยู่ที่ Phuket โอทาวเนี่ยฮะถนนเยาวราช ก็เป็นร้านเพิ่งเปิดมาได้หกเดือนพอดีครับ
ค่ะ อืม
ฮะ
พี่ยุทธงั้นหนูขออนุญาตเรียกพี่ยุทธเลยเนาะ
ได้ครับ
ค่ะ พี่ยุทธคะร้านGinZaนี้ GinZa หมายถึงอะไร ต้องบอกชื่อร้านก่อนนิดนึง
เอ่อเอาคำว่ากินก่อนเลยนะฮะจริงๆสะกดด้วยตัว
ค่ะ
G I N จินเนี่ยภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเงินนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียก
อ๋อ
silver
ค่ะ
อ่าส่วนตัวซะเนี่ยมันเป็นตัวกริยาก็คือถ้าเอามารวมกันก็คือGinZaนะฮะGinZaเนี่ยเป็นชื่อถนนย่านเศรษฐกิจ
อ๋อ
ที่ มีอดีตแล้วก็ตำนานยาวมากที่โตเกียวฮะตั้งแต่สมัยเอ่อเอ่อเอโดะก่อนที่จะเป็นโตเกียวนี่เป็นเมืองเอโดะมาก่อน
ค่ะ เป็น ค่ะ อืมเหมือนว่าเป็นเส้นประวัติศาสตร์ของที่นู่น
ฮะ ใช่ใช่ก็คล้ายๆกับเอ่อเยาวราชเรานี่แหละฮะครับ
อ๋อ ค่ะ มีความพ้องกันในเรื่องของเส้นถนนในพื้นที่
ใช่ใช่ความเก่าแก่
ก็เลย หยิบเอาชื่อนั้นมาใช้กับที่นี่
ใช่ฮะแล้วก็หลักๆคืออาหารเราจะเน้นไปแนวประมาณโตเกียว
ค่ะ
นะฮะก็จะลดภาคกลางนะฮะมากกว่าเพราะอาหารญี่ปุ่นมันจะมีทั้งฮอกไกโดภาคเหนือฟุอ่าฟุกุโอกะภาคใต้นะฮะหรือว่าจะเป็นโตเกียวภาคกลางมันก็เลยมีหลากหลาย
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเห็นพี่ยุทธหน้าเข้มอย่างนี้เนี่ย มีความเกี่ยวโยงกับญี่ปุ่นยังไงบ้างคะ
เอ่อก็มีครับเมื่อสมัย เอ่อหนุ่มๆผมก็เคยไปทำงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ประมาณสี่ปีกว่า
อ๋อ ก็กลายเป็นเหมือนว่าเราไปคลุกคลีอยู่กับอาหารท้องถิ่นของเขาด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ ก็เกี่ยว
ก็หน้าที่หลักเลยทุกเย็นหลังเลิกงานก็จะมาทำร้านนะฮะเปิดร้านเขาจะเปิดประมาณหกโมง
ๆค่ะ
พวกเราเลิกงานห้าโมงกว่าเราก็มาช่วยจนสี่ห้าทุ่มอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อืม ก็พูดง่ายๆว่าเราก็มีประสบการณ์ในด้านของอาหารมาแล้วด้วย
ใช่ใช่
แต่พอมองอีกด้านหนึ่งเราถนัดอาหารญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ชื่นชอบด้วย
ใช่
ก็เลยเอามาทำเป็นของตัวเองดีกว่าที
ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าอยู่วงการโรงแรมเราจะดูห้องอาหารแล้วก็ครัวทั้งหมดนะฮะในส่วนที่เรารับผิดชอบแต่เราไม่ได้เป็นกุ๊ก
ค่ะ อืม
อ่าเราก็ดูเรื่องบริการเน้นเรื่องบริการนะฮะเรื่องมาตรฐานที่โรงแรมแต่โรงแรมมีครับ
ค่ะ อืม ทีนี้มาดูในเรื่องของบรรยากาศของร้านกันบ้าง ค่อนข้างออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นเลยทีเดียว
ฮะ
อันนี้เป็นสไตล์เดียวกับที่นู่นเลยไหมคะหรือว่า
เออคือถ้าใครมีโอกาสได้ไปเดินถนนGinZaเนี่ยนะฮะอ่าหรือรปปงงิหรือจะฮาราจูกุอะไรพวกเนี้ยจะสังเกตว่าร้านอาหารญี่ปุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยจะมีอยู่นะฮะทุกซอกทุกมุมอ่ามีแค่โต๊ะสองโต๊ะนั่งได้ห้าคนสิบคนเนี่ยเยอะแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอ่อเขาจะเน้นในเรื่อง character ของเจ้าของร้านมากกว่าก็คือ
ค่ะ อ๋อ
เอ่อสรุปง่ายๆถ้าคุณอยากจะทานอาหารแล้วอยากจะเจอเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
ก็มานั่งคุยกันนะเพื่อนก็ทำอาหารให้ทานเราก็อุดหนุนเพื่อนด้วยผมก็เลยหยิบ concept นี้มาว่านะฮะถ้านึกถึงยุทธก็มาที่GinZa ก็จะได้ยุทธนั่งดื่มเหล้าเป็นเพื่อนด้วยประมาณ
อืม ก็เหมือนว่ามีพื้นที่นี้สำหรับพบปะสังสรรค์กันในกลุ่มคอเดียวกันที่ชอบอาหารญี่ปุ่นชอบสาเกชอบอะไร
ใช่ใช่ ใช่ฮะวิธีการเลือกหาอย่างสาเกบ๊วยเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่า ร้านไหนใน Phuket มีหรือเปล่าแต่เท่าเท่าที่เดินเดินดูอยู่เนี่ยยังไม่เห็นนะฮะเราก็เลือกเอามาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณผู้หญิง
อืม ค่ะ อืม แต่ถ้าใครอยากกินสาเกอร่อยๆก็ไม่จำเป็นต้องบินไปไกลถึงโอซากิ
มานี่ได้เลยครับมานี่ได้เลยนะฮะเรามีสาเกเราเป็นตัวแทนของโอเซกิด้วยนะฮะแล้วก็เสิร์ฟแบบ
มาที่นี่ได้เลย อืมค่ะ อืม
traditional style ถ้าสาเกเย็นเนี่ยเราจะเสิร์ฟในกล่องไม้
อ้อ
นะฮะเราจะไม่เสิร์ฟใส่แก้วใส่อะไรอย่างที่อื่นเขาทำฮะ
ค่ะค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของอาหารกันบ้างที่บอกว่ามีอาหารเรียกได้ว่าเป็นสไตล์ของภาคกลางของญี่ปุ่นมีเมนูอะไรที่น่าสนใจหรือว่ามีความพิเศษของอะไรบ้างคะ
ฮะฮะ ที่ลูกค้านิยมสั่งเลยเนี่ยนะฮะเห็นจะไม่หนีไปกับเมนูตัวที่เราขายดีมากวันหนึ่งเราขายประมาณสามสิบที่คือเกี๊ยวซ่า
ค่ะ อืม อ๋อ
นะฮะเกี๊ยวซ่าของเราก็แป้งเนี่ยผมอะทำเองแล้วก็ไส้ก็สับกันเองอะไรกันเองคือเราก็บางที่เขาก็หมูอย่างเดียวบางที่ก็ไก่อย่างเดียวแต่ผมน่าจะผสมทั้งหมูและไก่
ค่ะ คุณผู้ชมคะพูดแค่แบบให้เห็นภาพแล้วก็จินตนาการวันนี้ดิฉันยังแบบว่าน้ำลายออกมาทำงานเต็มที่มากเลยค่ะพี่ยุทธตอนนี้งั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูที่ว่านี้จะหน้าตาน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ได้ครับ
ช่วง FollowRes สนับสนุนโดย บี เอ็ม Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด ห้า สอง Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้ง งานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมคะ ว้าว อย่างที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะ คือเมนูอาหารที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันใหม่ดีกว่าค่ะพี่ยุทธว่าแต่ละจานเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้าง เริ่มที่จานแรกเลยค่ะพี่ยุทธนี่คือ
อันนี้เป็นชาชูซาลาดะฮะซาลาดะภาษาญี่ปุ่นก็คือสลัดนั่นเอง
ค่ะ อา
ส่วนชาชูนี่ก็คือเป็นหมูสันนะฮะเอามาม้วนเป็นก้อนแล้วก็ไปต้มให้สุกแล้วก็คลุกกับซีอิ๊ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เราก็จะเสิร์ฟกับตัวโกมะโชยุตัวนี้ฮะเป็นน้ำสลัดที่มีกลิ่นงานะฮะ
ค่ะ ขออนุญาตดมด้วย
ครับ หอมมากฮะหอมมากฮะครับแล้วก็จะโรยไข่กุ้งเอบิโกะไว้นิดนึงเวลาราดน้ำสลัดลงไปเราก็จะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็ทานได้เลย
อ้อ หอมมากค่ะ ค่ะ อา
อันนี้เหมาะสำหรับพวก
สุภาพสตรี
ใช่ฮะหรือว่าคนที่ไม่ไม่เน้นของหนักอันนี้ก็ทานเล่นๆได้
อืม ค่ะ ค่ะ จานที่สองอะคะพี่ยุทธ
อันนี้เป็นนิกิริโมริอาวาเซะฮะเป็นข้าวปั้นรวมเก้าชิ้นนะครับก็จะมีชิเมซาบะมีซาเกะมีมังุโรเอบิทาโกะแล้วก็
ค่ะ อา ค่ะ
ยากิทามังโงะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็มีข้าวสลายไส้ปูอัดสามก้อนด้วยกันอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับท่านที่
อืม
เน้น
ค่ะ
ความหนักแน่นนะครับมีข้าวอยู่ก็เหมาะสำหรับหนึ่งท่านกำลังทาน
อืม ค่ะ แต่ว่าก็ผสมผสานไปด้วยปลาที่เป็นปลาดิบด้วย
ฮะ ใช่ฮะเป็นของดิบก็มีสุกก็มีนะฮะโดยเฉพาะวาซาบิที่เราเสิร์ฟเนี่ยเป็นวาซาบิสด
อืม ค่ะ อา
จะไม่ใช่เป็นวาซาบิผงวาซาบิแป้งที่เอามาผสมน้ำอันนั้น
อุ๊ยกลิ่นของเขาก็จะ
จะฉุนมาก
อืม
เราจะพยายามเตือนลูกค้าเสมอว่าวาซาบิของเราเนี่ยเผ็ดเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าที่มาครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องได้รับคำเตือนสักนิดนึงเพราะไม่งั้นจะมีปัญหา
ค่ะ <chuckles> เพราะว่า ป คนปกติส่วนใหญ่อาจจะไปชินกับการทานวาซาบิผงที่มันมีการผสมนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่ใช่ฮะ
อืม แต่พอมาเจอวาซาบิที่เป็นวาซาบิสดจริง ๆ เนี่ย อาจจะยังปรับตัวเองไม่ทัน
แล้วมันก็เผ็ดมากด้วยครับผม
อืมค่ะ จานต่อมาเลยค่ะ
อ่าอันนี้เรียกฮิยาชิราเมงฮะฮิยาชิแปลว่าเย็น
ค่ะ
ราเมงก็คือบะหมี่
อา
นะฮะแปลออกมาแล้วก็คือเป็นบะหมี่เย็นสไตล์โตเกียวจะเห็นว่าเรามีทั้งชาชูมียูเดะทามังโงะมีวากาเมะมีคิวริ
บะหมี่เย็น อืม
มีคานิคามาโบโกะมียากิทามังโงะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีเอบิ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องเคียงที่สุกแล้วทั้งนั้น
อ๋อ
นะฮะโดยเฉพาะน้ำสลัดเอ่อโทษทีฮะน้ำของราเมงเย็นเนี่ยจะเป็นน้ำที่ผสมผสานระหว่างความเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
เค็ม
อืม
นะฮะแล้วก็หอมของงา
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เหมาะสำหรับเมืองร้อนอย่างบ้านเรา
ต่อมาเลยค่ะ โอ้โฮน่าทานมาก
นี่ก็เป็นตรงกันข้ามเลยนะฮะมีร้อนมีเย็นก็ต้องมีร้อนอันนี้เป็นราเมงเย็นฮะที่เมื่อกี้บอกก็คือสไตล์โตเกียว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะมีไข่ต้มมีนารูโตะ
อืม
นะครับแล้วก็มี ผักกวางตุ้งมีหน่อไม้ปรุงรสแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็หมูชาชิวสไลด์บางๆ
ค่ะ
ปกติคนญี่ปุ่นเวลาทานราเมงเนี่ยจะไม่กัดเส้น
ค่ะ
เขาก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของการโชคนี่ครับพระเอกของเรามาแล้วอ่า
ถือเคล็ดเลยไหมคะอ๋อ อันนี้คือจานอะไรคะ
นี่คือทาชิมะวากิวครับ
ทาชิมะวากิว
ครับผมแต่ว่าเป็นทาชิมะวากิวที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย
อ๋อค่ะ
อ่าถามว่ามันต่างกันยังไงกับตัววากิวของโกเบ
ค่ะ
ซึ่งวากิวโกเบเนี่ยตอนนี้บ้านเราราคาอยู่ที่กิโลประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
อ๋อ
ซึ่งลูกค้าคงรับไม่ได้ใช่ไหมฮะเราก็เลยใช้ทาชิมะวากิวที่มีวิธีการเลี้ยงและก็ดูแลวัวพันธุ์เดียวกันนะฮะแต่เขาไม่สามารถใช้ชื่อโกเบได้
ค่ะ อืม ค่ะ แค่พื้นที่ต่างกันเท่านั้นเองอืม
ใช่เขาก็เลยใช้ชื่อคำเรียกเป็นทาชิมะวากิวซึ่งตามกฎหมายเนี่ยไม่ถือว่าผิดแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาเรียกโกเบวากิวปั๊บ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
เนื้อนั้นจะต้อง
มาจาก
มาจากเมืองโกเบเท่านั้นอ่านี่ก็เป็นเรื่องของกฎหมายครับ
อื มค่ะ จานนี้อร่อยตรงไหนคะพี่?
อาจานนี้อร่อยตรงแหมเมื่อกี้นี่เราได้ยินเสียง
อ้าว มันจะมาส่างมาเลยนะ
นะฮะมีการ burn กระทะให้ร้อนเรามียาไซตะแมะเป็นหัวจานมานะครับแล้วก็วากิวเนี่ยเราจะไม่แล่
ค่ะ อืม
หนามาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเนื้อวากิวเนี่ยวิธีการทานให้ดีก็คืออย่าให้สุกมาก
อื
ถ้าสุกมากเนื้อจะแข็ง
ม ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีมันคล้ายๆหินอ่อนลายหินอ่อนอยู่ในตัวเนื้อเขาอยู่แล้วอันนี้จะทำให้มันนิ่มแล้วก็นุ่มห้าร้อยห้าสิบบาทฮะสำหรับหกออนเราตัดหกออ้นก็ประมาณหนึ่งร้อย
เออ ค่ะ โอ
หกสิบห้ากรัม
อืม
นะฮะออนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบแปดกรัม
แต่ว่ากลิ่นนี่ค่อนข้างแบบหอมชัดเจนมาแต่ไกลเลย
ฮะจะมีกลิ่นโชยุนิดนึงแล้วก็กลิ่นน้ำมันกระเทียมนิดนึงนะฮะรวมถึงมีเนยปะปนไปบ้าง
อืม ค่ะ
ฮะ
อืม ค่ะ น่าสนใจมาก อา มาอีกจานหนึ่ง
ครับ
เป็นจานที่หลายคน
นี่พระเอกตัวต้นเรื่องเลยฮะเกี๊ยวซ่าฮะเกี๊ยวซ่าเนี่ยเป็นอะไรที่ทานกันได้ตั้งแต่เด็กยัน
คุ้นหน้าคุ้นตากันด้วย ค่ะ
ผู้สูงอายุเลยเพราะว่าเป็นของที่ไม่ได้มีแป้งเยอะแป้งจะบางมาก
ผู้ใหญ่เลย <chuckles> ค่ะ อันนี้ที่บอกว่าแป้งทำเองด้วย
ใช่ฮะแป้งทำเองไส้ทำเองนะครับก็ของเราจะสังเกตดูว่าเราไม่ใช้ทอด
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ steam ก่อนนึ่งก่อนเบื้องต้นนะฮะพอสุกแล้วเราก็เอาไป
อ๋อ
pan fry เพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่า
ค่ะ
ท้องก้นของของเกี๊ยวซ่าต้องเหลืองนะครับแล้วปีกของแป้งต้องนิ่ม
อืม ค่ะ อ๋อ
นะฮะพอเรากัดเข้าไปเนี่ยปั๊บเนี่ยข้างในจะไม่ด้านเพราะไม่ได้สุกมากแต่บางร้านเนี่ยเอาไปทอดเลย
ค่ะ
อ่าเมื่อเอาไปทอดเลยปั๊บมันก็จะกรอบมันก็จะแข็งไปหมด
อืม เออใช่
อันนี้ก็จะไม่นิ่ม
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่มันแตกต่างจากทั่วไปเลย
ฮะ ใช่ฮะก็ต้องก็ต้องเข้าใจศาสตร์ของเขาว่าเกี๊ยวซ่าจริงๆเขาควรจะเป็นอย่างไร
อืมค่ะ
นะฮะ
ทีนี้ก็มาถึงเวลาชิมกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
ยุทธขออนุญาตเลยนะคะอ๋อ
เชิญเลยครับเวลาฉีกตะเกียบเนี่ยเราก็จะมีการ
ต้อง
อ่าฮะปัดเอาเศษพวกนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ก็ก็จับตะเกียบเหมือนเหมือนทั่วไปนะแต่ทีนี้ผู้ชายเนี่ยคงอาจจะดิบๆได้แต่ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทานเนี่ยเขาจะมีมือซ้ายไว้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โอ
ฮะ
ค่ะ
มีมือซ้ายไว้ประคองยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมเอ่อเป็นสุภาพสตรีญี่ปุ่นนะฮะผมจะทาน
อาค่ะ
Sushi นี่ใช่ไหมฮะผมก็จะจิ้มกับนี้ปั๊บแล้วผมก็จะ
ค่ะ อืม เป็นเหมือนมารยาทของเขาใช่ไหมคะ ลองด้วยค่ะ อันนี้ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ นิดหนึ่งค่ะ อื
ฮะ
ม ทีนี้ถามหน่อย เพราะว่าหลายคนเวลาเขากิน Sushi แบบเนี้ยค่ะเขาจะชอบเอาวาซาบิไปผสมในนี้
ครับ อ่าอันนั้นอาจจะเป็นความคุ้นเคยจริงๆแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นไม่ว่าจะทาน
ปกติเขาทานกันยังไงบ้างคะ ค่ะ
Sushi ซาชิมิเนี่ยจะไม่นิยมไม่ไม่ไม่อ่าจะไม่นิยมนำวาซาบิไปผสมกับกับโชยุเลยเพราะหนึ่งคือจะทำให้รสวาซาบิเนี่ยมันกระจายหายไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะฮะวิธีการทานของเขาก็คืออ่าถ้าสมมติ คือจริงๆแล้ว Sushi เนี่ยไม่ควรจะใช้วาซาบิเลยเพราะว่าโทษนะฮะถ้าเปิดดูข้างในเนี่ย
ค่ะ มันจะมีอยู่แล้ว
มันจะมีการป้ายวาซาบิไว้เรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาการกิน
อื ม
Sushi เนี่ยเขาจะพลิกกลับมาที่นี่ก่อน ถูกไหมฮะ
ตรงตัวข้าวก่อนใช่ไหมคะ?
ใช่ฮะ แล้วเขาก็จะนะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้ละกันติดหน่อยนะฮะ
อา ตัวนี้ ค่ะ
เขาจะใช้ ด้านนี้เป็นด้านจิ้มนะฮะ
อ๋อ ด้านของเนื้อ
ใช่ฮะเพราะว่าถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้อีกด้านหนึ่งจิ้มเนี่ย
ค่ะ
ข้าว Sushi เนี่ยจะดูดซีอิ๊วเข้าไปเต็มๆเลยแล้วจะทำให้ข้าวเนี่ยเค็ม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ถูกไหมฮะเราจะได้รส แต่รสซีอิ๊วอย่างเดียว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นวิธีการทำทาน
อืม
Sushi อย่าลืมนะฮะพลิกมานะครับจับเขาแล้วเอาด้านหลังของเนื้อปลาเนี่ยแตะซีอิ๊ว
ค่ะ แล้วก็ทาน
แล้วก็ทานนะฮะอย่าอย่าไปเอาด้านข้าวจิ้มกับซีอิ๊วเพราะมันจะดูดเอา
อืม
ซีอิ๊วขึ้นไปเลย
อันนี้ก็เป็นศิลปะการทาน Sushi อย่างหนึ่งของญี่ปุ่น
ครับ
ทีนี้มาเมนูต่อไปดีกว่า
ครับ
ยุทธเอาเป็นจานนี้แล้ว
อ่าตัวนี้ใช่ไหมฮะตัวนี้นี่ก็เขาก็จะมี dressing ของเขาใช่ฮะ
ค่ะ ทานคู่กับ อา
วิธีการทาน
ก็ผสมลงไปเลยเหรอคะ?
ใช่จริงๆเรามีบริการเราเรียกกอริดองเราผสมผสานระหว่างห้องอาหารฝรั่งเศสกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
สไตล์ญี่ปุ่นก็คือกอริดองก็คือพนักงานเนี่ยจะนำ dressing ตัวนี้ไปราดให้เรียบร้อยเลย
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าบางครั้งเราแยกเสิร์ฟไปอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ทราบ
ว่าต้องทานคู่กันอย่างไร
นะฮะ ใช่ไม่ทราบว่าทานคู่ด้วยกันอีกอย่างที่จะแนะนำก็คือสมมุติเราทานกันสองคนเนี่ย ผมเป็นคน ราด dressing ไป
ค่ะ
ผมมีตะเกียบซึ่งผมทานไปแล้ว
ค่ะ
ผมก็จะพลิกอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อมันเป็นเรื่องของ hygiene แล้วก็ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะคุณก็จะไม่รังเกียจในส่วนที่ผม กำลังใช้ตะเกียบด้านนี้เข้าไป
โอ้ เขาก็จะมีรายละเอียดเล็ก ๆน้อย
ใช่ฮะหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยเราสามารถแบ่งทานกันได้
ๆ อย่างงี้นะคะ ค่ะ อืม
โดยที่ตะเกียบที่ผมใช้เมื่อกี้ผมพลิกไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหมพอถึงตอนนี้เวลาผมตักแบ่งให้คุณผมยังใช้ด้านที่ผมกลับอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอเคเลย
ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็มี ชาชูบ้างนะครับมีแตงกวาบ้าง นะฮะมันจะกรุบกรุบกับไข่กุ้งอยู่แล้วนะฮะ
ทานเลยนะคะ
ประมาณนี้นะฮะ
อันนี้เราควรจะทานคู่กันกับผักเลยไหมคะ?
ควรจะฮะ
อ๋อ
ควรจะครับ
อืม
มีกลิ่นงาใช่ไหม
หอมมาก
ฮะ
หอมมากจริงๆค่ะ
มีกลิ่นงาแล้วก็จะมีเอบิโคซึ่งเป็นไข่กุ้งเล็กๆมันจะ
อืม
ทำให้มันแตกในระหว่างฟันกับฟันป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่
แล้วกลิ่นงาเนี่ยนอกจากมันจะหอมแล้วมันยังทำให้รู้สึกสดชื่น มัน fresh ขึ้นมาทันที
ใช่ฮะ งานี่ดีต่อ สุขภาพมาก
อืม
อ่าแนะนำให้ทานงาเยอะ
ทีนี้มาจานต่อไป
ๆครับ
เป็นจาน
อ่าตัวนี้ฮิชิราเมงนะฮะเขาก็จะมีเอ่อตัวนี้ของเขาถูกไหมฮะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรบ้างคะ
ด้านนี้เป็นเอ่อมัสตาร์ดฮะ
ค่ะ
เป็น French mustard เป็นมัสตาร์ดของฝรั่งเศสส่วนด้านนี้ก็เป็นเอ่อมายองเนส
ค่ะ
แต่มายองเนสของเราจะใช้แบบเอ่อเอ่อ no sugar add ก็คือไม่มีหวาน
อ๋อ ค่ะ
จะออกเปรี้ยวกับมันเท่านั้นเองนะฮะวิธีทานก็คือแล้วแต่ชอบบางคนอาจจะชอบเผ็ด
อืม ค่ะ
บ้างปลายลิ้นก็ใส่มัสตาร์ดลงไปหรือบางคนอาจจะไม่ชอบมันก็ไม่ต้องใส่มายองเนสก็ได้แต่ถ้าชอบทั้งสองอย่าง
อืม ก็ใส่ผสมลงไป
ใช่ฮะก็ใส่ทั้งสองอย่างลงไป
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การทานของญี่ปุ่นเลยไหมคะ
ใช่ฮะเป็นแบบนี้เลยเพราะว่ามันจะทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืนเข้ากันหมดใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วก็
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าใช่ไหมฮะข้างล่างเนี่ยเขาจะมีซอสราดมาคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ถูกไหมฮะมีซอสราดมาคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่แล้วสีดำๆเนี่ยฮะคือซอสที่ราดมาคลุกคลิก
ค่ะ
ฮะหลังจากนั้น ได้ไหมฮะก็จะตักเส้นกันก่อนนะฮะผมขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็จะตักเส้นก่อน
อา
นะครับ
โอ้น่าทานมาก
อ่าแล้วทีนี้ก็ จะทาน ปูอัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีมีแตงกวาบ้างอ่ามีหมูชาชิวบ้าง ใช่ไหมฮะแล้วก็มีกุ้งอ่านี่สุกหมดแล้วนะฮะพวกนี้สุกหมดแล้ว
โอ้ เต็มที่เลยค่ะ
อ่าแล้วก็มีวากาเมะนะฮะสาหร่ายสด
วากาเมะ คือสาหร่ายสด
อ่าสาหร่ายสดเนี่ยฮะ
อาค่ะ
ก่อนทานก็จะต้องมีคำพูดคำหนึ่งก่อน
ค่ะ ว่า
อิตาดากิมัส
หมายถึง
ขออนุญาตทานก่อนนะครับ
อิตา อะไรนะคะ
อิตาดากิมัส
อิตานากิสมัส
อ่า ขอทานก่อนนะขอขออนุญาตทานนะคะ
<chuckles> ขอทานก่อนนะคะ อื
อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมพอทานเสร็จก็โกจิโซซัมมะ
มค่ะ โฮจิโซซามะ
ครับโกจิโซซัมมะก็คือขอบคุณที่ให้ทาน
อ๋อ โฮจิโซซามะโอเค
ฮะมันก็จะมีเรื่องอย่างนี้
งั้นเดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ
นะ เชิญครับ
<chuckles> หือ
<laughs>
เป็นการให้เกียรติเจ้าของร้านค่ะคุณผู้ชม <chuckles> อืม เขาจะมีความหอมของซอส
ใช่
ผสมอยู่แล้วก็ยัง
มีเปรี้ยวๆนิดๆใช่ไหมฮะอ่ามีเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็เมื่อกี้ที่เราใส่มัสตาร์ดกับมายองเนสไปเนี่ย
อ่ามีเปรี้ยวๆนิดๆด้วย
มันก็เลยทำให้มันกลมกล่อมขึ้นนะฮะมีความมันจากมัสอ่าจากมายองเนสแล้วก็มีความเผ็ดจากมัสตาร์ด
อืม ทีนี้พี่ยุทธมาที่จานนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
อ่าทาชิมะวากิวนะฮะ
ทาชิมะวากิว
อ่าใช่
ค่ะ
นี่ก็ทำมาประมาณ medium to well นะครับแต่ว่าถ้าทำเอ่อ
อื ม
well done จะ ป่านนี้ก็จะแข็งไปนิดนึง
ค่ะ
นะฮะเอ่อเราก็มีน้ำจิ้มนะครับเป็นซอสที่เสิร์ฟมากับเอ่อพวกเทปังยากิหรือสเต็กนะฮะ
อืมค่ะ อันนี้นะคะ
เราจะเป็นตัวนี้เขาเรียกเอ่อ ทามาเนงิ
ทามาเนะ
ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนินจินแครอทนะฮะก็คือตัวนี้จะเป็นแครอทบดผสมใส่มายองเนสส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหอมใหญ่กับต้นหอมสับนะฮะคนกัน
ค่ะ อืม
ก็จะถ้าชอบฉุนนะฮะก็ไปตัวนี้แต่ถ้าชอบครีมครีมหน่อยก็ไปตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือจิ้มทานไปเลย
ใช่นะฮะก็ส่วนมากก็จะตัดหยิบมาหนึ่งชิ้นใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
วางที่จาน นะฮะ แล้วก็จะ ประมาณหยิบซอสเนี่ยนะฮะป้ายเข้าไปฮะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยนะฮะก็แล้วแต่จะชอบแบบไหน
นี้จะสุดนะ
ครับ
ก็ทานไปทั้งคำเลย
อ่าใช่จะนิ่มฮะนิ่มมาก
ทานแล้วนะคะ
บางคนชอบผักนะฮะเราก็มียาไซตาแมะนี่ นะฮะก็จะมี หอมใหญ่แครอทต้นหอม กะหล่ำปีแล้วก็ถั่วงอกอันนี้ก็สไตล์โตเกียวเหมือนกัน
เป็นเนื้อที่รสชาติดีมากเลยอะค่ะ
นิ่มฮะนิ่มมากแล้วก็จะตบแบนๆแล้วก็จะใช้ไม้กลมๆเนี่ยค่อยๆปั่นเขาก็จะออกมาเป็นใช่เขาก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม ค่อย ๆรีด อา ค่ะ
จาก ขนาดเท่าเหรียญบาทเหรียญบาทก็จะใหญ่ขึ้นมาเท่ากับหนึ่ง แผ่นสำหรับห่อได้พอดี
อืม ค่ะ
ฮะ
งั้นเดี๋ยวขอทานเลยนะคะ เอา เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ นี้ต้องมีศิลปะการทานไหมคะ หรือว่าสามารถ
เอ่อก็เหมือนเดิมฮะเขาจะมีน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าของเขานะฮะก็เป็นการผสมระหว่างน้ำส้มสายชูหมักนะครับของ
ค่ะ
คิว พี เนี่ยแล้วก็ตัวคิโคแมน
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำมันงานิดนึง สามอย่างแค่นั้นนะฮะสำหรับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า
อืม มันลงตัวระหว่างไส้แล้วก็น้ำจิ้มด้วยนะคะส่วนแป้งเนี่ยก็
ครับ
มีความนุ่มค่ะ แต่ว่านุ่มไม่เละ นุ่มแล้วยังมีความหนึบ
ฮะ
ๆ เหนียว ๆ พอได้เคี้ยวสนุกหน่อย แต่ไม่แข็งนะคะ ทานมาหลายเมนูแล้ว คุณผู้ชมคงอยากจะมาชิมแล้วก็ลิ้มลองแบบที่ดิฉันนั่งทานกันอยู่นี้แน่ ๆ เลย นี้พี่ยุทธคะช่วยบอกจุดทำเลที่ตั้งของร้านนิดหนึ่งค่ะ เผื่อว่าใครสนใจอยากจะมาที่ร้าน
ครับ GinZa ก็ตั้งอยู่บริเวณถนนเยาวราชนะฮะสังเกตง่ายๆก็คือจากวงเวียนน้ำพุ Downtown มุ่งหน้าเข้าถนนเยาวราชนะฮะเลยแยก ถนนพังงามานิดนึงก็จะเจอหลังคาสีแดงพร้อมโคมไฟสีแดงนะครับมีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะอยู่ด้านซ้ายมือชื่อGinZa
ค่ะ อืม แล้วทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะโทรมาสำรองโต๊ะไว้ก่อน
อ่าครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปดฮะส่วนร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับแล้วก็ให้บริการอาหารเซตกลางวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองโมงครึ่งทุกวันเหมือนกัน
อืม ค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นแบบว่า
ครับ
Social Network อยากจะดูก่อนว่ามีเมนูอะไร หรือว่าอยากจะพูดคุยกับทางร้านก่อน ก็มีเฟซบุ๊กด้วย
ใช่ฮะเรามี Facebook นะครับ เอ่อ ดับเบิลยู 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 นะฮะ ดอท เฟซบุ๊ก สแลช กินซ่า Phuket นะครับ
ทีนี้ละค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะมีร้านไหนมาแนะนำให้ชมกันต้องติดตามดูนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อน ลาภาษาญี่ปุ่นต้องพูดว่าอะไรคะพี่ยุทธคะ
โอซากินิ
โอซากินิ งั้นเดี๋ยวเราลาไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้โอซากินิค่ะ
โอซากินิ